ภัย
รอบแบบแข่งแบบน็อกเอาท์นะครับแพ้ก็ตกรอบเลยครับผู้ตัดสินครับคุณกฤษสุขสำราญนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับคุณธีรพันธ์ครับ
พุทธบูชาเลือกส่งนักกีฬาประจำที่ครับ
ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวนะในรอบแปดทีม
สองทีมพร้อมเริ่ม
ใช่ครับพี่
ยี่สิบเอ็ดแต้มเหมือนเดิมครับเป็นแต้ม
ศูนย์ศูนย์
เอาเลยครับ
ไหลครับเป็นนิกเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับ
เอาเลยครับเปิดหลุดไปด้านหลังครับบอลน้อยแล้วลากมากระโดดลอยเหยียบโอ้โห นี่ถ้าใครดูใน TikTok นี่จะเห็นท่านี้เลยเลยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
ครับ
<laughs> ใช่ครับเจ้าตัวนี้
เป็น signature ของเจ้าตัวเลยเลยครับผมลูกที่กระโดดลอยตามมาลูกนี้ครับโอ้โห
อ่า อ่า ครับ
หนึ่งศูนย์
สวยงามครับ
อ่าครับมาดู
ศิริศักดิ์อนุรุณลูกนี้
ลูกเสิร์ฟของทางด้านเจ้าบอลนะครับ เสิร์ฟมาเปิดหัวนะครับนิกพุทธบูชาลากไปหน้าเน็ตแล้วก็เหยียบคืนครับโอ้โห ได้คะแนนตีเสมอครับ
วันนี้เองนักกีฬาเนี่ยถือว่าจะค่อนข้างเครียดพอสมควรนะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยลูกที่หน้าเน็ตนะครับพี่เขาจะตาม
ครับ
over กันซะจนชินครับแต่วันนี้เนี่ยกติกาของเรา
ใช่ครับ
หนึ่งเท่า
คือ กลัวจะมีอาการบาดเจ็บนะครับจึงไม่ให้เล่นลูก over net นะครับ โอ้เอาเลยครับออกลูกเสิร์ฟดีครับเจ้านิกลูกนี้ครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
แม่ถือเป็นแต้มนะครับขึ้นนำเลยนะครับของนิกพุทธบูชาครับ โอ้ย บอลน้อยครับเปิดหัวไปแล้วลูกมันไซด์ออกข้างครับ
สองหนึ่ง
ตอนนี้คู่ที่สองมาแล้วนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
สองต่อหนึ่ง
โอ้เปิดเสีย
เอาเลยครับบอล
พุทธบูชา
สองลูกเลยนะ
น้อย
ได้แต้ม
เจอจังหวะตัดซ้ายของเจ้านิกไปสองลูกครับ
พลาดเหมือนกันเลยครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ โอ้เจ้าตัว
เอาเลยครับหันมอง ไปที่
สามหนึ่ง
ที่นั่งสำรองแล้วครับ
ครับ
สกอร์สามต่อหนึ่งครับ
ลูกเสิร์ฟ
ไปวางหน้าขวาครับลูกนี้
โอ้โหนี่ครับเช็ดลงเลยครับ
ดีสะพานแพงได้แต้ม
ดูยังไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มการเล่นตัวเองเท่าไหร่นะครับบอล
ครับ
อ่าใช่ครับ
น้อยนะครับ
เกมยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับแข่งกันเซตเดียวครับ
สองสาม
ผู้เล่นสำรองนะครับของทางด้านทีมพุทธบูชาก็ยังมีรัฐพลวิเศษพลนะครับหรือว่ากระติบน้อยนะครับ
ใช่ครับ แล้วเจ้านิก เอาเลยครับเจ้านิกยังเกี่ยวไว้ได้อยู่ครับจังหวะนี้แล้วลากไหลเข้าหน้าเน็ตขึ้นมาแล้วเจ้าตัวใช้ลูกเหยียบ แต่ยังปิดฉากไม่ได้แบบนี้ต้องโดนลงโทษครับ
นี่ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
บอลบอกปิดไม่ได้สักที
มีโอกาสถึงสองไม้ครับเจ้านิก
โอ้โหจังหวะช็อตเมื่อกี้ครับดูลูกเกี่ยวของทั้งคู่ครับนี่ครับจังหวะเกี่ยวช็อตแรกนะครับของทางด้านเจ้านี้ก่อนนะครับแล้วก็ ชงไปหน้าเน็ตแต่ว่าลูลูกทำเลยครับที่เด็ดขาดของเจ้าบอลครับ
สามเท่า
บอลบอกไม่ปิดสักที
เอาละครับเสมอกันอยู่ครับที่สามต่อสามนะครับศิริศักดิ์อนุรุณนะครับ จะได้เสิร์ฟจังหวะนี้เสิร์ฟมาเปิดหัวได้ครับนิกพุทธบูชาหน้าเน็ตเหยียบติดเน็ตครับเอาแล้ว
สะพานแพงได้แต้ม
ขึ้นนำครับ
นี่แหละครับพอมันเป็นจังหวะแต้มไหลปุ๊บเนี่ย ลูกเสิร์ฟ มันส่งผลจริงนะแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะพลาดได้นะครับดังนั้นใครที่มีลูกทำที่เด็ดขาดนี่ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้แต้มสูงมากๆเลยนะครับ
ครับ
สี่สาม
สกอร์สี่ต่อสามครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ของบอลน้อยแล้ววางหน้าขวาสุดแล้วตัดหัวเน็ตแต่ยังไงตรงนี้ครับไกลแล้วครับต้องเหยียบอีกแล้วครับติดหัว ลากเข้ามาหน้าเน็ตลูกนี้
ดี
เรียบร้อยดีครับลูกนี้
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้โหต้องถือว่าความเด็ดขาดครับในจังหวะการขึ้นฟาดนะครับของทางด้านเจ้าบอลน้อยครับ
ดูสีหน้าบอลน้อยเองนี่ก็ดูเหมือนจะยังไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มการเล่นตัวเองเท่าไหร่นะครับ
ทำได้สวยงามครับ ครับนี่โอ้โห
โอ้โหนี่ไงมีภาพมุมนี้ให้ดูด้วยไง
ลง ครับ
ครบครับ
ถือว่าการถ่ายทอดสดทางไทย
ห้าสาม
พี บี เอสนะครับ ระบบ เอช ดี ด้วยนะครับสัญญาณภาพชัดเจนนะครับ ขึ้นมา โอ้โห
สะพานแพงได้แต้ม
ได้เห็นความสวยงามอีกแล้วครับจังหวะขึ้นทำของบอลน้อยครับลูกนี้ เจ้านิกกระโดดมงไปด้านซ้ายเกี่ยวได้ครับบอลน้อย แล้วดู ลูกนี้อีกแล้วครับทีเด็ด ของเจ้าตัวครับ
หกสาม
จังหวะครับของทางด้านศิริศักดิ์อนุรุณครับ เด็ดขาดเหลือเกินครับในลูกทำครับ
โอ้ผมกำลังจะพูดเลยนะครับว่า
พุทธบูชาได้แต้ม
เล่นมาถึงแต้มหกนี่ยังไม่เห็นเจ้านิกเตะครึ่งรอบเพิ่งได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เลยครับ
ครับ
เป็น
เป็นช็อตแรกด้วยครับ
ช็อตแรกเลยครับ คือต้องบอกว่าที่ยังไม่ได้เตะเนี่ยเป็นเพราะลูกเสิร์ฟของบอลน้อยเองเนี่ยกดดันเกมรับของเจ้านิกนะครับ
สี่หก
ทำให้ไม่สามารถลากเข้ามาใช้ลูกถนัดได้นะครับ
เอาละครับ
สี่ต่อหกครับเปิดมา โอ้โหแล้วบิด
อื้อหือเสียดายครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
สะพานแพงได้แต้ม
ยกไหลเข้าไปทางซันแบ็กแต่ยังบิดเตะได้ครับเจ้านิก
โอ้โหนี่พูดถึงถ้าจังหวะเราทำนี้มันยากเหมือนกันเลย ในลูกนี้ครับ
โอ้ยากครับพี่
แต่ว่าเจ้าตัวนี่แบบ
เป็นต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ
เจ็ด สี่
นอกจากพรสวรรค์แล้วยังมีพรแสวงด้วยครับ โอ้โหเสิร์ฟกินเลยครับได้คะแนนครับ
สะพานแพงได้แต้ม
จังหวะนี้ครับของศิริศักดิ์อนุรุณครับ
เจอจังหวะวางไปที่เส้นซ้ายลูกนี้ครับเจ้านิก
แปดสี่
แปดต่อสี่ครับ เปิดและลากไหลเข้าหน้าเน็ตมาขึ้นเตะครึ่งรอบครับ
ดีพุทธบูชาได้แต้ม
เอาละครับนิกบางมดถือว่าเป็นงานหนักนะในช่วงต้นเกมนะครับ
ครับถือว่า
ที่เจอลูกเสิร์ฟของพี่บอลนะครับ
ครับ
เจาะไปหลายลูกอยู่เหมือนกันนะครับ
จังหวะนี้เอาคืนเลยครับคืนฟาดของเจ้าตัว
ห้าแปด
คะแนนนำอยู่ครับเออคะแนนตามหลังอยู่ครับสำหรับทางด้านพุทธบูชาสามคะแนนห้าต่อแปดส่งเสิร์ฟสายหยอดลูกนี้จะเก็บไว้ได้ครับ โอ้โหไม่เหลือครับช็อตเมื่อ
โอ้โหลูกนี้ต้องยอม
สะพานแพงได้
กี้
เลยนะ
แต้ม
นี่คือ
ว่าเสิร์ฟดีแล้วนะ
ข้อดีของคนที่มีลูกทำที่ดีครับ
ครับ
คือถึงแม้ว่ารับลูกแรกเนี่ยจะหลุดออกไปแล้วนะฮะดูนะครับลูกนี้ดูเหมือนว่าจะหลุดวงแล้วแต่ยกกลับเข้ามาแล้วก็ยังเด็ดขาดเหมือนเดิมครับบอลน้อย
เก้าห้า
เอาละครับเดี๋ยวไปอีกสี่แต้มครับ ลูกเสิร์ฟของทางด้านบอลน้อยครับลากมานี
มีหล่อกใช้เท้าซ้ายเสิร์ฟด้วยนะครับลูกเมื่อสักครู่นี้
พุทธบูชาได้แต้ม
แต่ว่าเจ้านิกไม่หลงทางนะครับ
โอ้โหแล้วเตะครึ่งรอบครับตัวนี้ เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของเจ้านิกบ้างครับ
หกเก้า
เปิดหนึ่งครับ ลากไหลเข้าหน้า เน็ตมาโอ้
สะพานแพงได้แต้ม
โอ้ทำได้สวยงามนะครับในจังหวะนี้ครับ นี่ครับ กลางคอร์ดนะครับ
เดี๋ยวต้องมาดูเลยครับว่าเจ้านิกพุทธบูชาเองเนี่ยจะดึงความเก่งของตัวเอง
สิบ หก
กลับมาได้ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังมีทีเด็ดนะครับ ในเรื่องของลูกเสิร์ฟเนี่ย เริ่มล็อกได้แล้วครับนิกลากเข้ามาที่จุดถนัดของตัวเองครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
โอ้
พอมาถึงกลางเกมตอนนี้ผมดูเหมือนว่าเจ้านิกจะเริ่ม หาจังหวะของตัวเองเริ่มได้แล้วนะครับ
อ่าใช่ครับคือ
แต่ว่าจะทวงแต้มจากพี่บอลได้มากน้อยแค่ไหนนี่เดี๋ยวรอดูพร้อมพร้อมกันเลยครับ
ครับตามหลังอยู่สามคะแนนนะครับตอนนี้จังหวะการเสิร์ฟของทางด้าน
เจ็ดสิบ
เจ้านิกนะครับ เออข้ามไปครับบอลน้อยยังสไลด์ตัวเก็บได้มาหน้าเน็ตลูกนี้ฟาดไม่เหลือครับ
สถานแพงได้แต้มเส้นหลังครับ
โอ้โห ลูกเก่งของเจ้าบอลเลยครับ
เปลี่ยนแดน
ต้องชม
สิบเอ็ดต่อเจ็ด นะครับ ก็จะเป็น Technical Timeout นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแดนด้วยครับ ต้องดูนะว่าหลังจากการ Technical Timeout แล้วเนี่ย ต้องมีการแก้เกมแหละ
อ่าครับ
ใช่ครับของโค้ชครับ
พักครับ
มาดูครับว่าโค้ชทั้งสองทีมจะแก้เกมยังไงครับ
ครับ
ครับนี่ครับภาพช้านะครับ ก็ตอนนี้ครับ ทางด้านกระติบน้อยครับเป็นผู้เล่นสำรองด้วยนะครับ หรือว่ารัฐพลวิเศษพล
แล้วก็วันนี้เป็น ผู้ควบคุมทีมครับ
อ๋อครับผม
มาเนี่ยสำหรับพี่ติ๊บนะครับ
นี่ครับดูภาพช้าครับในจังหวะการเล่นครับของทั้งคู่นะครับ
ตอนนี้เองเนี่ยแต้มที่มันห่างไปนี่ผมว่ามันไปมีผลที่ลูกทำที่เด็ดขาดนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าดูลูกเสิร์ฟเองเนี่ยทั้งคู่ออกลูกเสิร์ฟได้ดีทั้งคู่นะครับคือกดดันผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ดีทั้งคู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าจังหวะลูกทำเองเนี่ยจะเป็นสะพานแพงนะที่ทำได้ดีกว่านะครับตอนนี้นะครับ
อ่าครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นจุดตัดสินแล้วแหละ ว่าใครจะชนะใครจะทำได้ดีกว่านะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าครึ่งหลังของการแข่งขันเนี่ย
ครับ
ทางพุทธบูชาจะแก้เกมมายังไงครับ
เออครับผม ก็ต้องมาลุ้นกันครับสัตวัฒน์พวงจำปาครับหรือว่านิกพุทธบูชาครับเสื้อสีดำนะครับ
หมดเวลาพักครับ
แต่ว่า ทางสะพานแพงยังมีทีเด็ดอีกหนึ่งคนนะครับ
สะพานแพงส่ง
ใช่ครับ เป็นตัว
จำที่ครับ
เป็นตัวสำรอง
จากตัวจริงตอนนี้นั่งสำรองก่อน
นั่งสำรอง
นะฮะ
ครับ
ก่อนครับ
พร้อม
ส่วนคนนี้ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับหมายเลขสามนะครับหรือว่าเจ้าบอลน้อยครับ
สิบเอ็ดเจ็ด
นำอยู่สามเอ่อสี่แต้มนะครับ ศิริศักดิ์เสือไปครับยังเปิดได้ครับ หน้าเน็ตลูกนี้โอ้โห
โอ้โหแล้วห่างครับ
สะพานแพงได้แต้ม
ไม่กล้าเตะเลยครับเจ้านิกลูกนี้
คือจังหวะเจ้าตัวนะจับช็อตแรกแล้วดูเหมือนกับว่าชงใน ช็อตที่สองนี้มัน ไม่เข้าจุดนะครับ
ค่อนข้างจะห่างเน็ตครับ
สิบสองเจ็ด
ครับ
คือลูกครึ่งรอบพอมันห่างเน็ตปุ๊บเนี่ยคนเตะคิดหนักเลยนะครับพี่
เตะลำบากครับ
ใช่ครับ เอาเลยครับลูกนี้ ลากเข้ามาแล้วนี่ได้ใช้ลูกทีเด็ดครับ อีกหนึ่ง
พุทธบูชาได้แต้ม
ลูกที่เจ้าตัวถนัดมากๆคือการใช้หัวนะน้องนิกนะครับ
โอ้โหถ้าจำไม่ผิดนะครับน้องนิกนี้เป็นคนที่ชอบดอตะกร้อด้วยหัวนะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นลูกทีเด็ดของเจ้าตัวเลยครับ
เออได้ อ่าครับผม
เดี๋ยวมาดูจังหวะเสิร์ฟลูกนี้ครับว่าจะกดดันบอลน้อยได้เหมือนช่วงต้นเกมไหมครับ
แปดสิบสอง
ช่วงต้นเกมกดดันได้ถึงสองลูกเลยนะครับ แล้ววางสายสุดมาเปิด โอ้โหนิ่งกิ๊บครับบอลน้อย
ดีสะพานแพงได้แต้ม
โอ้โห ปรบมือให้เลยครับในช็อตนี้ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ โอ้ยบอลน้อยครับ โอ้นี่ท่าระเบียบตรงเลยนะครับ
สิบสามแปด
นี่ครับมายังไงก็เหยียบลงไปอย่างนั้นเลยครับ
สกอร์สิบสามต่อแปดครับโอ้แล้วเสิร์ฟเสียครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
น่าจะเป็นเกมเสิร์ฟเสียลูกแรกๆของบอลน้อยเลยหรือเปล่าครับ
ครับ
เป็นลูกแรกด้วยครับถ้าจะไม่ผิดครับน่าจะใช่
เพราะว่าดูเจ้าตัวจะรักษาเกมเสิร์ฟดีพอสมควรเลยครับไม่เสียแต้ม
ถูกต้องครับ
จากการเสิร์ฟง่ายๆเลยนะครับบอลน้อย
เก้าสิบสาม
เพราะแต้มไหลนี้ต้องละเอียดทุกช็อตเลยนะครับ เอาละครับ
ดูเกม โอ้โหแล้วหลอกครับเจ้านิก
อุ้ย โอ้โห
มีโอกาสจะได้แต้มครับลูกนี้ลากเข้าหน้าเน็ตมาแล้วก็ใช้ลูกเตะครึ่งรอบ
ได้ไม่ได้
ลูกถนัดของเจ้าตัวครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
ไม่พลาดครับในจังหวะนี้ครับของเจ้าดิกนะครับนี่ครับ ฟาดลงไปครับ
จังหวะหลอกลูกเสิร์ฟลูกนี้นะฝาน ตัดหลอกข้อเท้านะทำให้น้องบอลเสียจังหวะนะครับ
สิบ สิบสาม
อ่าครับ
เอาเลยครับสิบต่อสิบสามครับ
ไหลจี้ขึ้นมาแล้วครับแต้มของธนาดิกพุทธบูชา
เปิดซ้ายครับเอาเลยครับล้น
เป็นโอกาส
โอ้นี่ครับ
มาแล้วเหมือนกันครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
เหมือนจะพึ่งเครื่องร้อนเนี่ยแต่ตอนนี้
โอ้โห มาร้อนตอนนี้ทันน่าจะยังทันอยู่นะกลางเกมนะครับ
ยังยังมีโอกาสนะใช่ครับ
ยังมีโอกาสครับเพราะว่า
เพราะว่าขนาดเหลือสองแต้มจากเกมเมื่อสักครู่ยังมีดีลให้เราได้เห็นเลยนะครับ
ใช่ครับ อยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงกลางเกมนะ
ครับ
เออต้องบอกกันครับ
คือต้องบอกว่าในรอบ แปด ทีมของเราเนี่ย เรามีการจับฉลากการเจอกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะทุกรอบ
สิบเอ็ดสิบสาม
ครับผม
เรามีการจับฉลากหมดเลยนะครับ
ใช่ครับจับฉลากหมดนะครับ
ครับ เราไม่ได้รู้เลยครับว่าใครจะเจอกับใครครับ
ครับ
มารู้พร้อมกันเมื่อเช้านะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเอาเลย
โอ้
นี่ครับ
ครับบอลน้อย
พุทธบูชาได้แต้ม
ช็อตสามลูกติดเลยครับ
เอาแล้วครับงานนี้ครับไม่แน่นะครับ สถานการณ์นะครับของทางด้านศิริศักดิ์อนุรุณครับพลาดสามครั้งเลยนะครับ โอ้โห
คือพอพลาดเองแบบนี้เนี่ยมันทำให้นักกีฬาเนี่ยกดดันพอสมควรเลยนะครับ
พร้อมครับ
ครับ
สิบสองสิบสาม
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าบอลน้อย
สามแต้มเดียวเท่านั้นฮะ
จะดึง ตัวเองกลับมาได้ไหมครับจากการผิดพลาด สองสาม ลูกที่ผ่านมาแล้วเปิดไกลครับลูกนี้ลากเข้ามาแล้วตีหัวหลอกโอ้สวยงามครับน้องบอล
นี่ สะพานแพงได้แต้ม
ดูหน้าตาของเจ้าตัวครับถึงกับยิ้มเลยครับแบบไม่ได้เหมือนไม่ได้หนักใจนะฟอร์มของตัวเองในวันนี้ครับ
แต่ว่าลูกลูกนี้ต้องยอมรับว่าเนียนนะครับกระโดดหลอกขึ้นไปเหมือนจะมงออกหน้าซ้ายนะครับแต่สะบัดหัวออกหน้าขวาทันที
ใช่ครับ
สิบสอง
เลย
โรงเรียนอย่างนี้ต้องเรียนมาแน่นอนครับ
สิบสี่
เกมเสิร์ฟลูกนี้ระวังหน้าขวาสุดเจ้านิกแล้วเปิดหลุดยังไงครับ
เสียครับลูกอ้อมสะพานแพงได้แต้ม
อ้อมครับเอาเลยครับ กลับมาเป็นแต้มของทางด้านสะพานแพงครับ
หนีออกไปอีกสามคะแนนครับโอ้โหเจ้าดิกเสียดายนะครับจังหวะช็อตเมื่อกี้
สิบห้าสิบสอง
สิบห้าต่อสิบสองครับ กดดันต่อเนื่องไหมครับ เจาะขวาครับลากเข้ามาลูก หนีแล้วโอ้น้องบอลครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
โอ้จังหวะนี้เหมือนจะง่ายนะครับแต่ว่าศิริศักดิ์อนุรุณครับ
แล้วเสียดายเลยนะ
คือลูกนี้เขารอลูกแรงครับพี่ พอลูกมันเปลี่ยนจังหวะเบาปุ๊บนี่คนรับเองก็เสียจังหวะเหมือนกันครับลูกนี้
โอ้โหเจ้านิกถึงกับยิ้มเลยครับแม้เจ้าตัวจะฟาดลงไปครับ
สิบสาม สิบห้า
เกมเสิร์ฟของเจ้านิกลูกนี้ครับวางหน้าขวามาครับบอลน้อยเปิดและลากไหลเข้าหน้าเน็ตมาโหแล้วบิดเตะเลยครับ
สะพานแพงได้แต้ม
นี่แหละครับคือลูกที่ผมบอกเป็นลูกทีเด็ดครับ
นี่ครับสะใจเลยครับ
ถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยบางคนอาจจะใช้ลูกนี้เป็นลูกเหยียบนะครับ
ครับ
แต่บอลน้อยสามารถที่จะบิดแล้วเตะได้เลยครับ
เจ้าตัวโอ้โหดีครับลูกขึ้นฟาดครับแม่
ดูครับ ดูดิครับบิด
หมุนตัวด้วย
สุดสะโพกเลยครับ
สิบหกสิบสาม
นำอยู่สามคะแนนครับ ศิริศักดิ์อนุรุณเสือไปยังเปิดได้ครับ เอาละครับเจ้านิกขึ้นมาเหยียบคืนโอ้ย
โอ้ โห
เสียดายฮะ
สะพานแพงได้แต้ม
อยากจะทำตามพี่เขาสักหน่อยครับแต่ว่าลูกนี้ ไม่ข้ามครับโทนิก
เจ้านิกบอกว่าพี่เหยียบใส่ผมใช่ไหมผมขอเหยียบคืนสักหน่อย
เอาเลยครับ น่าจะเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้วแหละครับสำหรับบอลน้อยครับ
ครับช่วงท้ายเกมแล้วครับ
หลังจากที่ช่วงกลางเกมโอ้โหรัวไปถึงสามแต้มเลยนะครับ
เออใช่ครับ
สิบเจ็ด สิบสาม
สิบเจ็ดต่อสิบสามครับ แล้วเสือวางซ้ายครับ โอ้โหเอาตัวรอดได้ครับลูกนี้ครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
ทำได้สวยงามครับ จังหวะของทางด้านเจ้านิกนะครับครึ่งรอบนี้ถือเป็นช็อตเก่งของเจ้าตัวเลยครับ
เอาเลยครับเดี๋ยวมารอดูครับว่าเจ้านิก จะออกเกมเสิร์ฟลูกนี้กดดันน้องบอลได้มากน้อยแค่ไหนครับ
สิบสี่ สิบเจ็ด
สิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับตามอยู่สามแต้ม
ถือว่าถ้าได้แต้มนี้มามีความสำคัญเลยนะครับสำหรับนิก
วางมาตัดหัวได้แล้วครับบอลไหลเข้าหน้าเน็ตมาแบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
สะพานแพงได้แต้ม
ไม่พลาดครับจังหวะเกมรับของทางด้าน เจ้าบอลนะครับศิริศักดิ์อนุรุณ
นี่ครับจังหวะ บิดเตะเข้าหน้าเน็ตของเจ้าตัวนี้ถือว่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลยครับ
การันตีครับใส่สกอร์รอได้เลยครับต้องบอกอย่างนั้นครับ
สิบแปดสิบสี่
สิบแปดต่อสิบสี่ครับ
อ้า
พุทธ
เสิร์ฟ
ว
บูชาได้แต้ม
เหมือนกันครับ
พลาดเหมือนกันนะครับนี่เป็นน่าจะเป็นจังหวะที่เสิร์ฟเสียเป็นครั้งที่สองนะครับของ บอลน้อยครับ
ระยะห่างที่สามแต้มนี่เราจะยังมีโอกาสได้ดูดิวไหมครับ
สิบห้า สิบแปด
มีโอกาสครับ
เหมือนคู่ที่แล้วไงครับ คู่ที่แล้วห่างสองแต้มยังเห็นดิวเลยครับ
เดี๋ยวมาดูแต้มนี้ก่อนครับ
ใช่ครับโอ้โหเสิร์ฟดีมาก
วางมาเปิด
เอาแล้ว
โอ้โหออกพุทธบูชาได้แต้ม
มาเหมือนกันเลยครับนิกพุทธบูชาครับโอ้โห
แต่ก็เปิดลูกนี้เนี่ยจริงๆมันไหลเข้าไปทางซันแบ็กแล้วนะครับแต่เจ้าตัวยังสอดตัวอ้อมเพื่อจะ เตะเต็มรอบนะแต่ว่าลูกนี้มันออกครับ
สิบหกสิบแปด
เอาเลยครับตามตีตื้นมาอีกหนึ่งแต้มครับ สิบหกต่อสิบแปดครับ
เอาละครับตามหลังอยู่สองคะแนนครับ
เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ วางแล้วไหล เข้ามาเอาเลยครับ
โอ้ย
อีกแล้วครับ
บูชาได้แต้ม
ค่อยๆขยับเข้ามาครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ คุณป๊อปคิดว่าอะไรที่ไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่คาดฝันหรือเปล่าครับ
ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะดูถึงดิวแหละเกมสนุกแบบเนี้ย
แล้วก็
ถูกต้องครับ โอ้โหมาตั้งแต่คู่แรกแล้วครับนี่คู่ที่สองแล้วครับ
แต่เดี๋ยว ก็ต้องดูแล้วครับว่าบอลน้อยจะยอมให้ดิวหรือเปล่าครับ
สิบเจ็ด สิบแปด
ใช่ครับ
อุ้ยมีหลุดมีหลุดแต่ยังแก้ไขได้
นี่ไงครับ
ดีสะพานแพงได้แต้ม
ยังกลับมาได้อยู่ครับโอ้โหดูสะใจเลยนะ
โอ้ ไม่เจ้าตัวแบบร้องด้วยความสะใจนะเหมือนระบายออกมาครับ นี่ครับ
ก็อย่าลืมนะสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรา
ครับ
สิบ
ใช่ครับ
ด้วยนะครับ
เก้า
ช่วงเช้า
เพราะว่ายังมี
สิบเจ็ด
รอบแปดทีมเนี่ยเราถ่ายผ่านทาง
ใช่ครับ
Facebook Live แล้วก็ YouTube นะครับ
อ่าครับ ส่วนช่วงบ่ายครับ ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ดิจิตอล เอช ดี ครับรีโมทหมายเลขสามโอ้ยเกี่ยวได้
โอ้โหเกี่ยวครับ
โอ้ยืนมอบตัวเลย
สะพานแพงได้
โอ้โห
ยืนเลยครับมอบตัวเลยเมื่อกี้
แต้ม เวลาเส้นหลังครับ
คือพอเห็นพอเห็นลูกเตะเจ้าตัวนี่
เหมือน
ครับ
รู้แล้วแหละครับ
ครับ
ดีครับ
ว่าลูกนี้เสร็จแล้วครับ
มอบดีกว่านะฮะ
เพราะว่ามันห่างเน็ตเหลือเกินครับ
อีกแต้มเดียวครับคะแนนที่ยี่สิบ แล้วตอนนี้
ก็จะเป็น Technical Time Out อีกหนึ่งทีครับผม
โอ้โห
คู่เมื่อสักครู่นี้ยี่สิบต่อสิบแปดนะครับ
ยี่สิบต่อสิบแปด อันนี้ยี่สิบต่อสิบเจ็ด
อ่า
มาดูว่าสามลูกจะมีปาฏิหาริย์ได้ดิวหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ได้เหมือนกันเลยครับเกมอย่างนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าจังหวะแต้มไหลด้วยครับ
แล้วอย่างบางทีเนี่ยพอแต้มกำลังดีๆอยู่ฟอร์มกำลังเข้าพอมี Technical Time Out มาเนี่ยจังหวะเสียก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ
มีครับมีครับ
อ่า ครับ
คือก็เป็นเทคนิค ในการเบรกเบรกเกมเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
คือจังหวะบางทีเหมือนวงเสิร์ฟหรือวงจังหวะเสิร์ฟกำลังมาเนี่ยเบรกสักหน่อยครับ
แต่ว่าอันนี้พอแต้ม
โอ้โห
ยี่สิบ ก็จะเป็น Technical Time Out นะครับนี่คือคู่ที่สองเท่านั้นนะครับช่วงเช้ารอบแปดทีมเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับเราถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live แล้วก็ YouTube นะครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันแชร์ด้วยแล้วก็ช่วง
ใช่ครับ
หมดเวลาพักครับ
บ่ายนะครับรอบรองจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับเราจะถ่ายทอดสดผ่านทางหน้าจอทีวีดิจิตอล
อีกแต้มเดียวเกม
เอช ดี หมายเลขสามทางช่องไทย พี บีเอสด้วยครับ
ยี่สิบสิบเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็น match point ของ บอลหรือเปล่าครับ
เกมไม่เกมครับลูกนี้
แล้วเสิร์ฟไปที่หน้าขวาครับลากเข้ามาลูกหนีแล้วเจ้านิกมามุดหลอกครับ
พุทธบูชาได้แต้ม
ยังเอาตัวรอดไปได้พี่หนึ่งลูก
ครับ
ใช่ครับยังไม่ยอมครับสำหรับ นิคพุทธบูชาครับ หรือว่าสัตวัฒน์พวงจำปานะครับ
สิบแปด
ลูกนี้ทำท่าเหมือนจะหยอดนะเจ้านิกเนี่ยทำให้น้องบอลเดินนะครับ
ยี่สิบ
ต้องได้แต้มนี้นะครับเจ้านิกครับโอ้โห
มาดู ครับว่าโอ้โห แล้ว
เสียไปเองเลยครับ
สะพานแพงได้แต้มยี่สิบเอ็ด
เสิร์ฟเสียเองครับ
สิบแปดเกม
เรียบร้อยดีครับ
สรุปผลการแข่งขันสะพานแพงชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
ก็เป็นทางด้านทีมสะพานแพงครับชนะทีมพุทธบูชาเอฟซีไปยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
นักกีฬาสัมผัสมือครับ
นะครับ
ต่อไม้สัมผัส
ก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับทีมเต็งอย่างสะพานแพงนะครับ
ครับ
อ่าใช่ครับ
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับรอบรองเนี่ยจะแข่งขันต่อกันในช่วงบ่ายนะครับต้องบอกต้องย้ำคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าการแข่งขันของเราเนี่ยจุดประสงค์นะครับเราอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเราไม่ค่อยได้เน้นในเรื่องของผลการแข่งขันสักเท่าไหร่นะครับ
อืมครับ
อ่าถูกต้องครับ
ออกกำลังกายมาสำคัญกว่านะครับเราก็เลยจัดการแข่งขันสตรีทตะกร้อขึ้นมาครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงแล้วก็ไม่ต้องมีผู้แข่งขันเยอะนะครับแม้ว่าจะเล่นแบบเซปัตตะกร้อเนี่ยแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เล่นถึงสามคนแบบที่เราเห็นทั่วไป
ครับ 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 ครับ